สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับแมนซิตี้พบลิเวอร์พูล ซาลาห์แซะฮาแลนด์ ชีวิตง่ายเพราะเป็นกองหน้า โดยข่าวนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับแนวรุกสตาร์ดังของลิเวอร์พูลพูดเชิงเหมือนเหน็บเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชีวิตง่ายเพราะเล่นตำแหน่งกองหน้าแต่ยอมรับเขาเป็นนักเตะที่อันตรายจริงๆ บางโมซึ่งจะหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงโดยตะบันไปแล้วกว่า 29 ประตูกับ 20 แอสซิสต์จากการเล่นในทุกรายการในซีซั่นนี้และรั้งตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการตะบันไปแล้วกว่า 24 ประตูขณะที่ฮาแลนด์รั้งอันดับ 2 ซัดไป 19 ประตูซาลาห์นะครับเตรียมนำทัพหงส์แดงปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเกมลีกวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เปิดใจว่าจำนวนประตูที่ยิงได้มันยากกว่าฮาแลนด์เนื่องจากตนเล่นตำแหน่งปีกไม่ใช่หน้าเป้าผมให้ความเคารพเขามากเราอาจจะเคยพูดคุยกันแค่ครั้งเดียวหลังจบเกมแต่เขาเป็นกองหน้าดังนั้นชีวิตเขามันก็เลยง่ายแน่นอนผมขออวยพรให้เขาโชคดีทุกอย่างแต่ชีวิตเขามันง่ายเพราะเขาเล่นตำแหน่งกองหน้าทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ